ซูเปอร์ฮีโร่ที่เร็วที่สุดของ DC ตอนนี้เขาได้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด กลายร่างเป็นเหมือนเดอะฮักไปแล้ว แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแฟลชเขาถึงได้รับพลังนี้มาได้นะ theflash เรียกประชุมเหล่า speedster จากทั่ว multiverse เพื่อปรึกษาเกี่ยวกับพลังใหม่ที่เขาพบ หลังจากที่เขาและวอลลี่บังเอิญทำให้ Speed Force เสียหาย แล้วพลังงานใหม่ก็ได้ปรากฏขึ้น ทั้ง Steel Force Sage Force และ Strength Force เหล่า speedster ก็เห็นว่ามันไม่เคยมีพลังงานอื่น นอกเหนือจาก Speed Force เลยนะ ทำให้แบร์รี่เนี่ยต้องไปหาคำตอบด้วยตัวเอง ที่ Central City วายร้ายทริกสเตอร์คนนี้นะถูกแอบนำมาสอบสวนถึงพัสดีเกรกอรีวูฟของเรือนจำไอออนไฮที่เขามักใช้อำนาจกดขี่ผู้ต้องหา ฉับพลันพาราแองเจิลก็พุ่งมาหวังจะลักพาตัวเขาไป พวกเขายิ้มย่องเลยนะว่า เพราะเมื่ออยู่บนฟ้าแล้วแฟลชก็จะไม่สามารถมายุ่มย่ามได้ แต่ก็ถึงกับสะอึกเมื่อแฟลชเร่งความเร็ววิ่งไต่กำแพง ทะยานไปชกหน้าพาราแองเจิลจนหงาย แฟลชรีบเข้าไปช่วยทริกสเตอร์ไว้ได้ ซึ่งก็เป็นจังหวะที่คอมมานเดอร์โคเนี่ยปรากฏตัว คนนี้นะคะเขาจะเป็นตำรวจมาจากโลกอนาคตไม่ใช่กัปตันโควายร้ายที่เรารู้จักนะ ซึ่งมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องมาติดแหงกในอดีตกับแฟลชคนนี้คอมมานเดอร์โคก็เข้ามาช่วยสู้แช่แข็งพาราแองเจิลจนร่วงไปแฟลชถึงกับดุเลยนะว่าแบบนี้ตกลงมาก็ได้ตายกันพอดีนะสิ วิธีจัดการวายร้ายของโคเนี่ยมันถึงกับตายเชียวละนะ ช่วงชุลมุนระหว่างนั้นทริกสเตอร์ก็แอบหนีไป แต่ไม่ทันไรก็โดนธรณีสูบเลย ที่เรือนจำไอเอนไฮเปรียบเทียบเลยก็เหมือนคุกแบล็กเกตที่กอตแทมที่ไอเอนไฮเนี่ยเป็นคุกในเมืองของแฟลชเขานะคะ แล้วพัสดีเกรกอรี่แกก็โมโหจัดเร็ว เจ้าหน้าที่พนักงานสองคนนี้ที่แอบจิกผู้ต้องหาของเขาไปและดันทำหายอีก ฝั่งแบร์รี่ก็ยังคงตามหาทริกสเตอร์ที่หายตัวไปไอริสเองก็อยากให้แบร์รี่เปิดใจกับคอมมานเดอร์โคลลองทำงานร่วมกันดูสักหน่อยสิ แล้วคอมมานเดอร์โคก็เท็กซ์มาพอดีเลยนะ คนกำลังนินทาอยู่เลย ว่าเขาเนี่ยพบเบาะแสของทริกสเตอร์แล้ว แฟลชมาพบกับคอมมานเดอร์โคตรงที่ทริกสเตอร์หายตัวไปฉับพลันมือยักษ์ก็ทะลุขึ้นมาจากพื้นดิน นั่นก็คือทริกสเตอร์ในร่างยักษ์ใหญ่เบิ้ม เขาจัดการแฟลชและคอมมานเดอร์โคจนสลบเหมือด ใครๆก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นตัวตลก ตอนนี้แหละนะ มันจะไม่มีใครกล้ามาหัวเราะใส่เขาอีกต่อไป และข้อมูลที่ Commander Cold เขาพบจากการที่ใช้เทคโนโลยีไฮเทคจากโลกอนาคตของเขาเนี่ย ก็คือเรื่องนี้แหละที่ Trickster อาจจะถูกพลังงานความแข็งแกร่งหรือ Strength Force เนี่ยดูดกลืนตัวเขา และมันก็เป็นจริงดังว่า Flash ได้พลัง Speed Force มาจากการที่โดนสายฟ้าฟาดจากบนฟ้า ส่วน Strength Force เนี่ยมันก็เป็นพลังที่มาจากพื้นดินด้านล่างนะคะ ซึ่งการที่ Flash ไปทำให้ Speed Force มันเสียหาย พวกพลังใหม่ๆ มันก็โผล่มาหา host หาคนที่จะรับพลังไปนั่นเอง Trickster ตอนนี้ก็อาละวาดทั่วเมือง Central City เลย ตื่นเต้นกับพลังใหม่นี้มาก การโจมตีของทั้ง Flash และ Commando Cole เนี่ยก็ไม่ได้ระคายผิวเขาเลย ระหว่างที่ทั้งคู่โดนรวบ แฟลชก็เร่งความเร็วจนหลุดจากมือยักษ์ของ Trickster ที่จับเขาเอาไว้ และมันก็ทำให้ Trickster เนี่ยเจ็บปวดมากเมื่อ Flash ใช้ Speed Force ผ่านตัวเขาไปนะคะ Commander Cold จึงได้รู้ทันทีว่า พลังของ Flash เนี่ยจะแยก Strength Force ออกจากตัวของ Trickster เหมือนไปเข้าแทรกแซง Flash ก็ลังเลว่าเอาไงดี เพราะว่า Trickster ก็ยังเป็นแค่เด็กวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งเขาไม่อยากทำร้ายเด็ก แต่ก็ดูเหมือน Trickster ก็จะอ่อนแรงลงไปทันทีนะ ร่างกายของเขาเริ่มรับไม่ไหวกับพลังใหม่นี้ และขอให้ Flash พาเขากลับไปยังที่คุกไอเอนไฮเพื่อทำการรักษา เขาก็ขอร้องนะว่าอย่าให้ตัวเขาเองเนี่ยต้องอยู่คนเดียวกับพัสดีเกรกอรี่วูฟเลย พัสดีเกรกอรี่เนี่ยก็มีปากเสียงกับโคพอดีเลย แฟลชก็เข้ามาขวางไว้พร้อมยืนการจะไม่ให้ทริกสเตอร์ต้องอยู่คนเดียว จะทำอะไรแฟลชจะต้องเห็นทุกอย่าง แน่นอนว่าพัสดีคนนี้แกก็เจ้าเล่ห์ไง อยู่ๆจะพาคนของเขาออกไปแล้วจะมาคืนเมื่อไหร่ก็ได้งั้นเหรอ แฟลชต้องทำตามข้อตกลงคือตัวเองมีส่วนช่วยในการทดลองของเขา และจะทำการช่วยเหลือทริกสเตอร์ให้ด้วยเลย แฟลชก็เลยต้องมาติดแหงกในห้องขังกระจกนี้ ซึ่งเป็น anti speeder คือไม่มี speeder คนไหนสามารถผ่านออกมาได้ และอยากให้แฟลชเนี่ยมาช่วยทำการพิสูจน์ความสามารถนี้นะ Commander Cold ก็สั่งการอยู่ข้างหลัง เขาส่งกระสอบทรายไปให้ Trickster ทำการชก และพลังนั้นสูงมากจนน่ากลัวเลยอะสังเกตว่า Trickster นั้นก็มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น พลังของ Strength Force เนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับแรงดึงดูดรอบข้าง และมันก็ไม่เสถียรไม่เหมือนกับพลังของ Flash ที่ Speed Force นั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ Flash ไม่ใช่แบบ Trickster ที่ Strength Force มันกำลังปฏิเสธเขาไม่ยอมรวมเป็นหนึ่งเดียว และมันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยร่างกายใหญ่ขึ้น และระเบิดตายไปในที่สุด Flash มีไอเดียคือเอาอย่างนี้ เราต้องหาอะไรมาส่งต่อพลัง Strength Force นี้ให้ออกจากร่างกายของ Trickster แต่ว่าตอนนั้นเองพลังของ Trickster ก็พุ่งปรี๊ดเลย Commander Cold เห็นท่าไม่ดีก็จะปลิดชีพ Trickster Flash ตกใจมากบอกให้ปล่อยเขาออกไปเขาจะหาทางช่วยเด็กคนนี้เอง พื้นดินก็ได้เริ่มสั่นไหว มันเริ่มแยกออกจากกัน พลัง Strength Force มันเข้าไปหา Flash เปลี่ยนร่างเขาให้กลายเป็น The Hulk ทันที ตอนที่เขาโดนสายฟ้าฟาดมันเหมือนตัวเขาเองได้รวมกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ For Strength Force เข้าร่างเนี่ย ราวกับว่าเขาต้องแบกโลกอันหนักอึ้งนี้เอาไว้ Trickster เห็นดังนั้นก็โมโหมาก คิดว่า Flash พยายามจะขโมยพลังของตน เขาเปิดฉากต่อสู้ในขณะที่พัสดีบูฟก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปจัดการทั้งคู่ Commander Cold เห็นท่าที่ไม่ดีก็เลือกจะจัดการทั้งคู่ซะเลย นี่เอะอะพี่แกก็จะยิงทิ้งอย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้แฟลชไม่ใช่ชายที่เร็วที่สุดอีกต่อไป เขาคือฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดไปแล้ว กัปตันโคยิงเฉียดหน้าอกแฟลชทันที แฟลชนายก็เห็นแล้วนี่ว่าพลังนี้มันอันตรายแค่ไหน และตอนนี้ยังจะมีพลังนี้ในตัวเอง โทษทีนะ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีทางเลือก แต่แฟลชเขาก็ขวางตัวรับลำแสงน้ำแข็ง เขาจะไม่ยอมให้เด็กคนหนึ่งต้องมารับผลกรรมจากสิ่งที่เขาก่อ หากเขาไม่ทำให้ Speed Force เสียหาย พลังพวกนี้ก็คงไม่เข้ามาโลก ทริกสเตอร์ได้ยินแล้วไม่สบอารมณ์เลยแฮะ เขาไม่ใช่เด็กนะ แล้วเขาก็มุ่งหน้าไปหาพัสดีวูฟเพื่อแก้แค้น โคก็เล็งจะยิงอย่างเดียวเลย แฟลชเห็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้น แล้วก็จัดการทุบพื้นดินจนดังสนั่น ทุกคนปลิวไปคนละทิศคนละทาง เจ้าตัวก็โอ้ นี่สินะความรู้สึกของซูเปอร์แมน ยังจะมาตลกได้อีกนะ แฟลชก็พูดกับ Commander Cole ว่าตอนที่เขาได้รับพลัง Speed Force เนี่ยคิดว่าแค่วิ่งเร็วก็พอแล้วล่ะ แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น และเจ้า Strength Force เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ใช้พลังกล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียว เขาสามารถควบคุมแรงดึงดูดรอบข้างได้ด้วย แล้วร่างกายของเขาก็เล็กลงไปหน่อย เพราะการใช้พลังมันทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหดลง การที่พลังของ Trickster มันระเบิดออกมา เพราะเขาไม่รู้วิธีควบคุมมันนั่นเอง แฟลชก็ขอร้องให้ Commander Cole เนี่ยช่วย Trickster ด้วย ฝั่ง Trickster ก็เข้าไปจัดการพัสดีวูฟกล่าวโทษถึงการทำร้ายร่างกายและจิตใจตลอดเวลาที่เขาได้อยู่ในคุก แฟลชรีบพุ่งเข้าไปขวาง พัสดีวูฟก็สั่งเจ้าหน้าที่จัดการ แต่ Commander Cold ก็เข้ามาแช่แข็งพวกเขาไว้ การต่อสู้ระหว่างสองยักษ์ก็เป็นไปอย่างดุเดือด แฟลชพยายามทำให้ Trickster ใจเย็น แต่ก็ไม่ได้ผล เขาโดนอัดใส่กำแพงทะลุเลย และนั่นมันก็คือห้องขังของบรรดาเพื่อนร่วมทีม Trickster ทุกคนร้องว้าวเลยนะ ว้าวกว่านั้นคือนี่เรามีแฟลชที่ buff ด้วยเหรอเนี่ย แฟลชใช้พลังแรงโน้มถ่วงจัดการ Trickster รอให้เขาใช้พลังทั้งหมดจนกว่ามันจะหายไป แล้วแฟลชก็ยื้ออยู่พักหนึ่งนะ จนกระทั่งเกิดการระเบิดขึ้น แฟลชได้กลายเป็นร่างเดิม พลัง Strength Force มันหายไปแล้ว แต่ Trickster นั้นตอนนี้เขายกหินยักษ์ที่กำลังจะทับเพื่อนร่วมทีม ขอร้องให้แฟลชช่วยพาเพื่อนๆออกไป ทั้งหมดนี้เขาก็แค่ต้องการเป็นคนสำคัญบ้าง ไม่ใช่ตัวตลกในสายตาคนอื่น แฟลชช่วยทุกคนไว้ได้ และกำลังจะไปหา Trickster แต่ว่าช้าไปเสียแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่ก็มีเพียงแค่แขนของ Trickster แบร์รี่คุยกับ Commander Cole หลังเหตุการณ์วุ่นวาย โคลได้ทำการเช็คแล้วนะว่าไม่มี Strength Force อยู่แถวนี้ แต่ถึงยังไง Central City ก็ยังเป็นศูนย์กลางของพวกพลังใหม่ และ Strength Force มันคงอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลก อยู่กับใครสักคน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่พบอะไร รวมถึง Trickster ด้วย พูดง่ายๆก็คือ Trickster เนี่ยไปสวรรค์แล้วแหละ แบร์รี่โมโหมากนะที่เทคโนโลยีล้ำๆจากโลกอนาคตของโคมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย โคเลยด่ากลับว่าทั้งหมดนี่มันก็เพราะแบร์รี่เองไม่ใช่หรอ ถ้าไม่ไปวิ่งแข่งกันโง่ๆกับวอลลี่ ก็ไม่ทำให้ Speed Force เสียหายหรอก ไม่ทำให้เขาต้องวาร์ปมาในโลกอดีตนี้หรอก ซึ่งความจริงแล้ว Trickster เขายังมีชีวิตอยู่ พวก Para Angel ที่จะลักพาตัวเขาในตอนแรกนั้น ก็เพื่อมาหาชายคนนี้ก็คือ The Original Trickster นั่นเอง